สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามความฝันพ่อลีเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ว่าเพิ่นมีเพิ่มเติมบ่ ฝันแรกเพิ่นฝันหยังนะครับ ก็ลองไปติดตามความฝันพ่อลี ฝันดีฝันแม่น ตามต่อกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อลีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายพ่อลีเนาะ
ครับ ครับ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เหรอ 28 เนาะ
28
28 นะครับ
อาทิตย์ที่ 28 เด้อครับ
พยายามต้องมาย้ำนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ฝันแรกพ่อลีมักจะเข้าเนาะ
ครับ
ก็เลยพยายามสิมาตามฝันแรกให้ งวดบางงวดเฮาก็ตามหลากันไป พี่น้องก็สิซื้อบ่ทันลืมไปสิก็มีเนาะ
ครับ
ฝันแรกก็โดนแล้วล่ะ แต่ว่าก็ถือว่าฝันดีแฮงอยู่เด้ ในฝันนั้น เอา พ่อลีฝันแรกก็ลองย้ำความฝันให้พี่น้องฟังอีกทีหนึ่งแหน่ว่าฝันว่าจังได๋
ฝันแรกพ่อใหญ่ลีฝันว่าเขาลงปลา เขาลงปลาแบบอัน แหนี่อันเท่าใด สะดุ้งเท่าใดจังซี่แล้วเขาจ้างลงสระลงหนองแหม ว่าคือบ่เคยเห็นจักเทื่อ ไปเบิ่งนำเขาเบิ่งกันหน้าเนาะ มันไปแล้วเขาถามเอิ้นใส่พ่อใหญ่ลี เจ้าก็มาหาปลาสิ บ่แม่นนี่บอกว่ามาเบิ่งซื่อๆ บ่เคยเห็นซั่นเนาะ เขาหาปลาผู้นั้นก็ได้ ผู้นี้ก็ได้ เห็นเขาลงเต็มอยู่ในหนองนั่นล่ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาว่าเห็นกุ้งสองตัว กุ้งก็กุ้งแบบอัน ในภัตตาคารเขาแม่บักใหญ่ๆ แหม ป๊าด กุ้งหยังมาใหญ่ บัดลอยมานำอันหม่องข้างฝั่ง
มังกรเนาะ
เออ กุ้งมังกรสองตัว บางเกล็ดมันสิเป็นเกล็ดเขียวๆ พุ้นเด้ เป็นบางเกล็ดนะ ก็เลยมาหัวอยู่ดอก หลายอันใหญ่ปานนี้ซั่นเนาะ ลงไปคันสิจับตัวหนึ่งก็ย้านตัวหนึ่งมันหนี ก็เลยเอาสองมือนี่คอยเดลงไปจับปึ๊บทีเดียวพร้อมกัน แล้วกดใส่ดินไว้นะ แล้วก็คุ้มยกมันขึ้น คนเห็นเอาขึ้นมา ป๊าด พ่อใหญ่ลีได้กุ้งตัวใหญ่ มันนั่นน้ำมันขุ่นนั่นแหม เขาว่าอิหยังมันหนีแล่นเข้าฝั่งเลย แล้วจับขึ้นมา ผู้นั้นก็ขอเบิ่ง ผู้นี้ก็ขอเบิ่ง ป๊าด เจ้าคือโชคแท้ เจ้าคือได้คักได้แน่แท้ ได้กุ้ง คนบายไปบายเบิ่งไปเบิ่งมา ตัวหนึ่งพัดตายว่ะ แม่ง โอ้ย กุ้งข่อยตายไปแล้ว มาเอามานี่เนาะ ข่อยเอาไปใส่น้ำมัน หามันขึ้นเนาะ เลยเอามาใส่น้ำอยู่บ้านเจ้าของ เอาใส่ลงกะละมังอะ กะมัง เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้น บ่ฟื้น ก็นี่ล่ะความฝัน ฝันที่ว่า
ฮอดบ้านยังตัวหนึ่งบ่ หรือตายนำกัน
ยังมีชีวิตตัวหนึ่ง
ตาย
แต่ว่าตายตัวหนึ่ง
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ 194
หมู่ 3 เนาะ
หมู่ 3 ครับ
ครับ
ก็คันแม่นตีเป็นเลข ตามที่ตีไว้เจ้าของว่า ตายตัวหนึ่งนี่จั่งใดมันก็ต้องมีศูนย์ กุ้งนี่มันสองตัว ก็เลยตีว่าสอง แล้วก็ว่าเจ้าของเป็นผู้เฒ่านำเนี่ย กุ้งก็เก้า เจ้าของก็เฒ่า ก็สิบ่เก้าอีกอยู่บ่ ก็เลยว่า ตีไป 029
อัน
คือบ่029
เริ่มกตีไปแล้วละ <laughs> เฮาก็ว่าตามเขาเลขเก่าเฮานี่ล่ะ
นะ บ่ หาเฮามาย้ำมันนี่หามีความคิดใหม่นะ
เออ เออ
คือบ่ซั่นเด้
เออลองเบิ่งนะครับ029ก็ได้ แล้วก็ตีไว้กันหลายอย่างเนาะ
เออ
แต่มี FC ผู้คนตีเก่งเพิ่นว่ากุ้งสองตัวเป็นลักษณะของฝาแฝดนะ เลยตี829มาเท่ากับตีมือน้ำแน่เป็น529 เนาะสามตัวเขาตีไว้เนาะ
อา เออ
ส่วนถ้าว่า ตีเลขสองตัวเนาะก็ตีเป็น2909เนาะ
ครับ
79นะครับ9528นะครับ ตีกันไว้ได้เนี่ย
อืม
เถียวก่อนเนาะ
เออ
พี่น้องฟังฝันนี่พอได้มักตัวใดก็ลองตีเอา
ครับ
อันนี้มาย้ำทีหนึ่งคือฝันนี่มันฝันดีฝันเป็นแต่มีโชคครับอยู่ฝันแรกพอดีนะ ส่วนใหญ่ฝันแรกพอดีไม่ค่อยพลาดเด้นะครับ
แม่มันเข้าดีอยู่นะ
คือว่าพอลี่ฝากเลขถอดรหัสนำมาเด้
ครับ เออขอฝากเลขไอ้ถอดรหัสนำแน่ครับ ถอดรหัสนี่ลงเป็นครั้งแรกแต่ว่าในการลองนี่ลองมา10งวดแล้ว
อืม
10งวดนี่คือ ผิดแต้มหนึ่งนี่อยู่6เที่ย แล้วก็เข้าตรงๆมาอยู่นี่4เที่ย นี่10งวด
อันตรงๆนี่ก่อนหรือหลัง
ฮะหลัง
หลังเนาะ
ล่าสุดเพราะว่าที่แรกมันผิดแต้มหนึ่งนี่เฮาก็ปรับปรุงแม่นบ่ล่ะ
อ่า
ผิดจังซี่ก็ปรับปรุงมาเรื่อยพอปรับปรุงมา มันจังได้มาเข้าตรงๆอยู่4งวด ก็คิดว่ามันน่าลองน่าปล่อยลองเบิ่งนะ แต่ว่าก็ เป็นตาลองนั่นล่ะ
ก็มาตรงกับฝันเนาะ
หลายกว่า ครับ
มาตรงกับฝันพอดีเฮาตี79นำนะครับตรงกับฝันแรกพอดีเลยนะครับ
แม่น อันนี้ล่ะก็สิมักแฮงบัดนี้
พอยังจับกุ้งเลยตี79อ่ะนะ
แม่น
สามตัวก็279ก็ได้นะครับแต่พอดีตี07เลขของรหัส097ก็เข้ากันดีเขาได้ว่ากุ้งตายเนาะ
ครับ ครับครับ
ถือว่าความฝันกับถอดรหัสตรงกัน
คล้ายๆกัน
นะครับ ตรงกันคล้ายกันถือว่าน่าสนใจสำหรับวันนี้นะครับ เอาไปตุ้ยเบาแน่มีบทบาทของเขาเนี่ย
ลองเว้าเบิ่งดูคุณตุ้ย
นอนรับด้วยนะ
อ๋อนอนหลับอิหยัง
ยามมื้อคืนก็อย่าสิเคลียร์เฮาดูหลาย
โอ้ยบ่ได้เคลียร์ไผดอก ถอดรหัสกับอัน ฝันแรกคล้ายๆกันอยู่เดะนะ
อืม
09ก็มีอยู่อัน97ก็มี
เอาไว้จมเลยให้ว่าฟังเลยนะ <laughs> ก็บอกไปเลขไปตีเลขตัวไหนเนี่ย
เวลาจับอย่าให้มันบัง
อิหยัง
มันบังตัวเลขว่ามันสิจับ
ฝันแรกเพิ่นมี829 029 529สองตัวก็มี29 09 79 95 28ถอดรหัสเพิ่นก็097ค่ะคล้ายๆกันกับฝันแรก
ครับผม
ถอดรหัส
นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับความฝันพอลี่เนาะฝันได้กุ้งสองตัวเป็นกุ้งมังกรนะครับ เขาว่าแหว่านหยังเขาหาอยู่ให้กิน เขาลงปลาส่วนเขาพอลี่เอาหยังกระบอกไปก็สิไปได้เอามือจับมือซื้อสองตัวปลาไอ้กุ้งใหญ่เนี่ยนะกุ้งมังกรเนี่ย ครับก็ที่829นะครับ029นะครับ529 สองตัวตีมากก็คือ29 09 79 95 28นะเข้ามากุ้งสองตัวมันแค่ฝาแฝดนะมี FC ผู้ตีเก่งมันตีว่า28เนาะ
ฝาแฝดก็แม่นกุ้งก็สิบ่6 6 9 9ซั่นติ
ก็บ่รู้แล้ว
คือสิแปดออกฮอดแปดปานนั้น
ก็แล้วแต่ความคิดไปเนาะ
เออ
อันนี้เขาบอกกันงวดแรกได้เนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้คือตีตามที่แรกนั่นเนี่ย ก็สิบ่ได้เปลี่ยนตัวเลขเด้นะครับเพื่อสิมัก66 99พอลี่ก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
อันนี้เขาบอกตามยึดตามฝันแรกนะครับเนาะ ถอดรหัสแล้วก็097ตามนั้นเด้อนะครับ เดี๋ยวไม่สับสนนะครับ เพราะว่าเขาให้ไปแล้วแต่ต้องงวดแล้วฮะผู้มักฝันแรกเขาก็สิจดไว้แล้วเฮ็ดหยังไว้แล้วนะ
ค่ะเก่าเก่านี่ล่ะ
แล้วไปเปลี่ยนแปลงมันก็สิหลายตัวหลายนั่นไปเฮ็ดให้สับสนเนาะ ผู้ใดสิว่าฝาแฝด66 99ก็ลองเบิ่งตามพอลี่ว่าเด้อนะครับ อันนี้เฮาตัวตามผู้คนเขาจะว่าเพิ่นตีแม่น เขาจะว่าของที่เป็นฝาแฝดมันสิเป็น8ทันทีนะ
แปด
นะครับ
อ๋อ
คือกุ้งอย่างนี้กุ้งมันคล้ายกันสองตัวนะเป็นฝาแฝดสินะ คือคนฝาแฝดสินะครับก็เป็นแปดสินะ
อืม
ก็ลองพิจารณาเด้อนะครับ
แต่ละคนตีบ่คือกัน
แม่นนะครับ แต่ว่าหวยมาเลยบ่ตียากตี29แล้วกุ้งสองตัว
ยังบ่ได้ตียาก
<laughs> มันกินง่ายเนาะ
อันนั้นมัน
แม่นอีหลีเนาะ
เออ
เอามัน
มันสิง่ายปานนั้นอยู่บ่เหรอ
ไม่
ตายก็เอาศูนย์ใส่
ไอ้คนที่มีดวงซื้อได้ก็ถือ หาแตตีเล็กดอก
เอา ว่ามันตายก็เอาศูนย์ใส่
เออ
เออ
029
แต่ว่าพอนี้จับอิหยังมันมักเป็นเจ็ดเด้
อืม
ติ
อ่า
ก็ได้คือกัน
79อยู่เดี๋ยวนี้
ไอ้มัก79กับ279เห็นว่าล่ะก็ลองพิจารณาเนาะ สำหรับฝันแรกพอลี่ได้อนะครับเรียนพี่น้องลืม
มันโดนเราสิลืมเนาะฮอดใกล้มื้อมา
แม่นลืมแล้วนะครับ ก็เลยมาย้ำให้กันอีกทีนึง สำหรับฝันแรกนะครับ ก็มีหลายฝันอยู่ดอกพอลี่ก็มีอีกฝันหนึ่งอยู่ ก็ลงไปเป็นไทยลาวกันเด้นะครับก็พยายามย้อนเบิ่งเนาะฝันพอลี่เนาะ
ครับครับ
พอลี่แล้วฝันแม่นเด้นะครับ บางครั้งเขาก็ลงไปเป็นลาวสินะแต่ที่จริงแล้วมันก็เป็นไทยเก่าล่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เฮานี่ฝันเป็นไทยเด้
แม่น
แต่ว่าเฮาไกลลาวก็ซื้อลาวนะ
ครับ
คือจังพอลี่ฝันงวดก่อนกับฝันว่าได้ผู้สาวสำหน่อยเนาะ ออก 46เต็มๆ
แม่น
ลาว
นะครับ มันก็เฮาลงไปลาวล่ะมันออกไทย นะครับก็บ่อยากให้พลาดโอกาสสามารถย้อนเบิ่งในคลิปเลยเนาะเขาไปหน้าช่องนะครับ เขาในหน้าช่องแล้วย้อนเบิ่งนะครับ หลายท่านหลายอาจารย์มีแต่ผู้ฝันแม่นๆเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสองช่องทางระวังหมอรวยช่วยได้นะครับแม่ตุ้ยด้วยละวันนี่แหละครับ
ค่ะ
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เอานะครับ แม่ตุ้ยสรุปฝัน
สรุปว่าพ่อลี ไปเบิ่งเขาหาปลา
เอ้าคันเว้ากับครูเจ้าของก็เอิ้นพี่แหน่ซั่นเนาะพ่อใหญ่จั่งล่ะ
อยู่อั่น สรุปว่าพ่อลีเพิ่นไปเบิ่งเขาหาปลาอยู่อั่นหนองจักหนองใดเพิ่นว่า เขาลงปลาแบบว่าอั่นแหเท่านั้นเท่านี้เพิ่นว่าเพิ่นก็ไป ไปแล้วก็ เลยไปเห็นกุ้งใหญ่ มันอันลอยอยู่ข้างๆฝั่งเพิ่นว่า กุ้งอันเป็นกุ้งมังกรสองตัวเพิ่นว่า เอาขึ้นมาคนห่มมาเบิ่งเต็มอยู่ว่าซั่นว่า เอามือจับขึ้นมาติสองมือ
เอามือสองมือจับ
จับขึ้นมาว่า
เพราะว่าเสียดาย
คนห่มมาเบิ่งเต็มอยู่เขาบ่เคยเห็น เขาว่าป๊าดคือได้ตัวใหญ่คักเฮ็ดจั่งใดคือได้ว่าซั่นเพิ่นก็ตีให้ก็สิมี กุ้งตายมันตี029กับ829 529จับคู่28 09 79 95 28แล้วก็เพิ่นฝากถอดรหัสนำ097เด้อค่ะ
ตามนี้ได้อนะครับสำหรับฝันแรกเนาะแต่ว่ามาลงท้ายอีกทีหนึงนะครับกันลืมเด้อนะครับพอได้มักน้ำพอลีกะอย่าลืมติดไม้ติดมือเด้อนะครับถอดรหัสกับความฝันเนาะ
ค่ะ
โชคๆมันๆพอหมอรวยก็พอรีพักกันซื้อลอตเตอรี่อยู่เลย
ค่ะ
นะครับ29 <laughs> โชคๆมันๆครับ สวัสดีครับ